วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมด้วยคณะผู้แทนไทย ร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด ซี เอ็น ดี สมัยที่ หกสิบหก ณ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเป็นวันที่ สาม โดยครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาทางเลือกเพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม ต่อการดำรงชีพของมนุษย์โลกประเทศไทยได้นำเสนอการพัฒนาทางเลือกด้วยกระบวนการที่นำสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูง ด้วยการสวมหมวกให้ดอย ซึ่งเป็นแนวทางพัฒนาทางเลือกของโครงการหลวง ที่เน้นการปลูกพืชแบบวนเกษตรผสมผสาน ส่งผลให้เกิดพื้นที่สีเขียวควบคู่กับการสร้างรายได้จากไม้ป่า เป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรเห็นคุณค่า และมีจิตสำนึกที่ดีในการใช้และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ในการนี้องคมนตรีเยี่ยมชมการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่หุบเขาวาเขา มรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศออสเตรีย มีพื้นที่ยาวประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร ทอดขนานไปกับแม่น้ำดานูฟในรัฐออสเตรียล่าง มีรูปแบบการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่เป็นตัวอย่างที่ดี สามารถนำมาพัฒนาแนวคิดในการบริหารจัดการพื้นที่สูงทางภาคเหนือของประเทศไทย สำหรับวาเขาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีร่องรอยโบราณคดีที่ได้รับการอนุรักษ์ ได้แก่ อาราม ปราสาท ที่มีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม มีประวัติศาสตร์การทำไร่องุ่นที่ยาวนาน ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จากเดิมที่แห่งนี้มีการแผ้วถางป่าธรรมชาติโดยคนในท้องถิ่น ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอย่างรุนแรงต่อมาในศตวรรษที่ สิบแปด มีการส่งเสริมการปลูกองุ่นตามไหล่เขาที่เหมาะสมต่อระบบนิเวศ และในศตวรรษต่อมามีการจัดระเบียบการใช้พื้นที่เกษตร จึงเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรม ที่มีความสัมพันธ์กลมกลืนระหว่างน้ำ พื้นที่ธรรมชาติและบ้านเรือน มีอนุสรณ์สถานที่โดดเด่น รวมทั้งมีเมืองและหมู่บ้านประวัติศาสตร์หลายแห่ง ซึ่งมีหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากกว่า สองพัน ปี